วันนี้เราจะมา DIY เปิดคอมพิวเตอร์ผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยงบ 200 บาทนะครับ อ่ะปัญหาออฟฟิศเราทำไมอยู่ดีๆเราจะต้องมาทำ DIY การเปิดคอมด้วยโทรศัพท์มือถือด้วยพี่ไม่เข้าใจว่ากดเปิดที่หน้าเคสเนี่ยมันก็เปิดได้นี่
คือบางทีเราไม่ได้อยู่หน้าคอมตลอดเวลาไงถ้าสมมติมันมีงานสำคัญจริงๆที่มันต้องแก้อย่างแบบกราฟิกปกตัวอักษรผิดหนึ่งตัว
ไอพวกเกล่าคอมเมนต์เนี่ยก็จะคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยพี่ปกผิด
หนึ่งตัว
เอาโอเค
แล้วบางทีแบบอยู่ข้างนอกแล้วมันไม่ใช่เวลางานซึ่งมันแค่แก้ได้อะมันแค่นิดๆหน่อยๆก็เลยแบบต้องมีหาวิธีที่จะมาเปิดคอมจากนอกบ้าน
แล้วเราทำไมต้องซื้อโมดูลตัวนี้ขึ้นมา 200-300 บาทเพื่อที่จะเอามาเปิดคอมมันเปิดคอมออนไลน์ไม่ได้เหรอ
มีวิธีหนึ่งที่แบบลองมาก่อน ที่บ้านมี smart plug อยู่แล้วที่เป็นปลั๊ก Wi-Fi แล้วมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งบนเมนบอร์ดที่สามารถตั้งค่าใน BIOS ได้
ไฟมาปุ๊บให้เปิดคอมอัตโนมัติ
ใช่ Wake on LAN อะไรสักอย่างแต่ใช้แล้วบางทีอยู่นอกบ้านจะกดปิดคอมมันต้องรีโมทเข้าไปปิดอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะกดปิดเหมือนกดหน้าเคสได้
เพราะว่าจริงๆการกดสวิตช์หน้าเคสเนี่ย
มันคือการปิดคอม
มันคือการ shutdown ที่ถูกวิธีเลย
ใช่
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนี่คือการ์ดอะไรเอ่ย
เป็นการ์ดโอ้โหแต่ชื่อว่าอะไรอ่ะการ์ด Wi-Fi เปิดคอม Tuya
เอาง่ายๆมันมีโลโก้ Tuya อยู่แล้วกัน
ใช่
มันเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Tuya อย่างในออฟฟิศเราเนี่ยเราก็ใช้ smart home ที่เป็นระบบของ Tuya อยู่ตัวนี้เราสามารถไป
ใช่
sync กับแอป Tuya ได้แล้ววิธีการติดตั้งโคตรง่าย
ถ้าคุณประกอบคอมเป็นเห็นแล้วน่าจะรู้เลย
ลองดูครับมันมีอะไรช่องตัวนี้ก็คือเสียบที่ช่องใส่การ์ดจอ
ใช่
ช่องอะไรก็ได้จะกี่ X ก็ได้ใส่ได้หมดเลยแล้วก็ถ้าเราลองดูตรงนี้มันจะมีเขียนเอาไว้เลยครับว่า restart กับ power switch แล้วก็สายอีกอันนึงก็ restart power switch เหมือนกัน อ่ะไปลองต่อเลยดีกว่าใครอยากได้เปิดคอมผ่านมือถือเนี่ยมองกันเนี่ย
ลองดู
เอาให้ใครก่อนป่ายิงฉุบใครชนะทำให้ก่อนเลย เฮ้ย
เฮ้ยทีมชนะเฮ้ยก่อนทำจ่ายมาก่อน200
โอเค save งานและ shutdown คอม อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันดูว่าไอ้การ์ด200 กว่าบาทเนี่ยมันจะเปิดคอมได้จริงเหรอไป เอามาเรามารื้อเครื่องรื้อสายก่อนแล้วกัน แล้วดันเป่ายิงฉุบด้วยเครื่องการ์ดจอแนวตั้งด้วยนะ
เดี๋ยวไปช่วย
ช่วยอะไร
ยื่นไขควงให้
เครื่องไป
หูหนักอะไรขนาดนั้นอะ
อ๋อนี่ Active Windows นะ
ใช่ใช่ใช่
Windows แท้นะครับ Windows แท้
ก็ว่าแบบเครื่องนี้ไม่คิดจะรื้อแล้วอ่ะจัดมาแบบอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
คือดูง่ายๆเห็นแค่นี้ไม่เห็นสายไฟสักเส้น จัดมาแบบระเบียบทุกระเบียบนิ้ว
อันนี้คือความยากง่ายนี่อยู่ที่การจัดคอมของตัวเองเลยนะ อันนี้คือตัวอย่างของยาก
ไอ้ พังแล้ว อันนี้พูดจริงเลย
ทำไมอ่ะพี่
สาย riser card หัก เอ้ยทำไมมันหลุดวะ
เรียบร้อยคอนเทนต์
สาย riser ค่ะ
อ่ะรื้อการ์ดจอมาเสร็จเรียบร้อย อ่ะต่อเอาครับทำไงสอนหน่อย
สาบานว่าพี่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นเลยไม่เคยใช้
ก็เอาสิ่งนี้นะครับ
อ่ะ
แยกสายไฟออกมาก่อน คือมันจะมีสายอันนึงก็คืออันเนี้ยไว้เสียบลงบนเมนบอร์ด
อ่ะ
แทนที่ I/O panel แล้วก็อันเนี้ยเอา
อ่ะ
I/O panel ของเคสเดิมอะไว้เสียบ เพื่อที่จะแทนที่จะเปิดคอมผ่านแอปได้อย่างเดียว เรายังเปิดหน้าเคสได้ปกติ
อ่าโอเค
ก็เห็นอันนี้ PCI Express แล้วก็เสียบลงไป
สาย front panel อยู่ตรงนี้ ดึงออกมา ปกติมันจะเป็นสายแบบเส้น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 แยกใครแยกมัน แต่ว่าเคสตัวนี้เขาทำแบบ
ใช่ ดัน รวมมาให้แล้ว
ใช่ แล้วก็เสียบเข้าไปที่เส้นข้างบน คู่บนขวาคือ
จะบอกมาก่อนว่าไอตัวเนี้ยเคยใช้กับเคสที่มันปกติอะ front panel อะมันจะเป็นแยกแยกแยกมาเป็น pin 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 ให้ แต่ไอเคสตัวเนี้ยดันใหม่ไงเขารวมมาให้เป็นอันเดียวแล้วทำให้สะดวกเขาทำให้สะดวกก็เลย อันนี้เคยใช้กับเคสอย่างนั้นมาละก็เลยเห็นไหมเอาเทปพันไว้เป็น4 pin เรียบร้อย
เฮ้ย เคสตัวนี้ไม่มีปุ่ม restart หรอ ใช่ไหมเย็ดเคเคสเทพปุ่ม power switch คือบนขวา เราก็เสียบเข้าไปที่สายเดิมของตัวเคสใช้แค่ power switch เนี่ยครับ เราก็เสียบเข้าไปที่ front panel เดิม แล้วเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย
เอาด้านเนี้ยเสียบเข้าที่ front panel
ใช่
บนเมนบอร์ด
แล้วก็อันนี้ซ่อนลงไปเลยชูเมฟโอเค เรียบร้อย
และสุดท้ายเอาการ์ดเนี่ยเสียบลงบน
ช่อง
PCI Express
โอเค คือเราจะเห็นว่าช่องยาวมันก็เสียบได้
ใช่ช่อง
ไม่ได้มีปัญหา จะเสียบช่องสั้น อันนี้ข้างล่างก็ได้
ก็ได้
เดี๋ยวเราเสียบช่องสั้นแล้วกัน ไหนๆก็ไอ้นี่ละ ช่องยาวได้เหลือไปใช้
ไหนๆก็ บอร์ดมี
โอเค อยากจะเสียบช่องยาวช่องสั้นก็ได้ เพราะว่าจะเห็นว่าช่องสั้นของเรามันก็ยังยาวกว่าตัวนี้ ก็ใช้งานได้ เดี๋ยวหลายคนจะแบบ เฮ้ยเมนบอร์ดผมมันไม่มีช่องสั้นนะพี่ ต้องเสียบช่องไหน จริงๆได้เหมือนกัน
ใช่ความสวยงามของเคสก็จะหายไป <laughs> เพราะสีสายไฟ
ใช่ สีไฟมันไม่ค่อยสวยอันนี้ ถ้ามีรุ่นไหนสีดำเดี๋ยวเราแปะลิงก์สีดำให้ แต่ส่วนใครอยากได้ตัวนี้ ผมทิ้งลิงก์ใต้ description ไปแล้วสั่งซื้อได้ 200 กว่าบาท
ถ้าจริงๆมีเวลาหน่อยก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยได้นะข้างบน
ใช่ จริงๆลงนี่แล้วค่อยโผล่นู่น
ใช่
ซึ่งเราก็มีเวลานะ โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็หน้าตาเหมือนเดิมแหละ
ใช่มีตุ่มเพิ่มมาเล็กเล็กๆอะเล็กมากเลย
ใช่ การติดตั้งไม่ยาก ถ้าเคยประกอบคอมเป็น แล้วใส่สาย front panel เป็น ติดตั้งเป็นแน่นอน
ใช่
อ่ะ ต่อสายกลับ
โอ้ย
เราจะยังไม่ปิดฝา เดี๋ยวเราลอง test ดูก่อน อย่างแรกลอง test ปุ่มหน้าเครื่องก่อน กดเปิดใช้ได้เปล่า อันนี้เรากดเปิดแล้วเหรอ
อย่าง
อ่ะ กดเปิดเลย เอามันเปิดเองเหรอ
น่าจะ
โอเค ต่อมาโหลดแอป Tuya ไปเจ้าของเครื่อง
เจ้าของเครื่องมานี่เราจะมาลอง add อุปกรณ์นี้ซึ่งก็คือกดแค่ add device เหมือนเรา add smart home ปกติทุกอย่าง continue ขออนุญาตแล้วมันก็จะสแกน
ซึ่งถ้าสแกนไม่เจอทำไง
แกไม่เจอเดี๋ยวไปกดปุ่ม pairing ที่ตัวการ์ด
ตัวการ์ดจะมีปุ่มอยู่ป่ะเอามือล้วงไปกด
กด ขึ้นแล้วนี่มันขึ้นเป็นรูปคอมพิวเตอร์เลย กดปุ๊บ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi
ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเกาะสัญญาณ Wi-Fi ที่เป็น 2.4 เท่านั้น
2.4 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้น
รอครับตอนนี้แป๊บเดียวเสร็จ
เรียบร้อยเนี่ยมันขึ้นมาแล้วคอมพิวเตอร์อันนี้คือชื่อเก่าที่เคยตั้งไว้ เสร็จสมบูรณ์
โอเค
เรียบร้อย
เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่าเปิดปิดคอมผ่านมือถือได้จริงไหม
แล้วเราจะมาลอง test ครั้งแรกกันมาดูแอปกันก่อนก็ได้คือตัวแอปมันก็จะมีปุ่ม power ก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง
อ่าฮะ
ปุ่ม reset
อ่าฮะ
แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วยว่าเราอยากปิดคอมตอนไหนเปิดคอมตอนไหน
เฮ้ยอย่างนี้ก็คือแบบหลอกพี่ได้เลยว่ามาถึงออฟฟิศแล้วโดยที่ไม่ถึงดิ
เนี่ย
เข้างาน 9:30 นี่ตั้งเปิด
เปิดไว้ก่อนเลย
9:25พอพี่เดินผ่านปุ๊บอ๋อมันเปิดคอมแล้วไม่พี่ก็จะด่าว่าเมื่อคืนทำไมมึงไม่ปิดคอม
เขาเปิดแล้วจริงๆยังไม่
<laughs> อ่ะไหนลอง
อันนี้คือกดครั้งแรกกันนะ
อ่ะ
3 2 1 กดปุ่ม power
ปึ๊บ
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไม่มีใครกดที่คอม
ใช่อ่ะอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่า shutdown คอม
ใช่แล้วลอง
เดี๋ยวเราลองประกอบคอมกลับให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันดูว่าเปิดผ่านมือถือได้จริงไหม อ่ะเดี๋ยวลองให้เจ้าตัวไหนหันให้กล้องดู ไหนเปิดคอมนี่เปิดคอม
นี่
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ย
หมายความว่าต่อไปนี้ เดี๋ยว4 ทุ่มพี่สั่งงานนะ
ด้วยพี่แอปล่ม
ซึ่งอันนี้ต่อเสริมต่อสมมุติใครสงสัยว่าเราเปิดคอมจากที่บ้าน เราจะเห็นหน้าจอคอมได้ยังไง
ทำยังไงต่อ
เดี๋ยวรอคอมติดก่อน
จริงๆพวกนี้มันน่าจะแบบหลายคนน่าจะพอรู้มันจะมีแอปเขาเรียกว่า Remote Desktop อ่ะฮะอันนี้ก็ใช้ได้หลายยี่ห้อมันมีโปรแกรม
ใช่
TeamViewer ก็มี
TeamViewer AnyDesk Chrome Remote Desktop อะไรเงี้ย
อ่ะฮะแต่ที่เราแนะนำ
หลายๆคนน่าจะเคยได้ยิน อันนี้เราใช้ Chrome กันหมดเพราะว่ามันฟรีแบบ 100%
มันฟรีวิธีการ set up ตั้งค่ายังไงมาดู
โดยวิธีการลงไอโปรแกรม Chrome Remote Desktop เนี่ยเราก็แค่พิมพ์ Google ไปเลยว่า Chrome Remote Desktop PC เข้าลิงก์แรก แล้วเข้ามาปุ๊บมันจะมีให้เรากดเปิดอันนี้ คือสำหรับคนที่ครั้งแรกอ่ะเคยเข้าครั้งแรกอ่ะมันจะให้กดดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรมพอติดตั้งโปรแกรมเสร็จปุ๊บเราก็กดเปิด แล้วก็ตั้งชื่อคอมพิวเตอร์ที่เราจำได้ง่าย
ใช่ แต่ว่าเครื่องนี้เราเคยติดตั้งโปรแกรมไปแล้วมันก็เลยจะไม่ต้องติด
ๆใช่ ใช่แล้ว
โอเคกดถัดไป
แล้วกดถัดไปสร้าง PIN
รหัสนี้ห้ามให้ใครรู้เพราะว่าถ้ารู้คนอื่นก็จะเปิดคอมเราได้
ใช่แต่อันนี้ต้องเป็นเมลนี้เท่านั้น
เมลเราด้วยใช่ใช่ใช่
แค่นี้แล้วกดเริ่ม yes
เรียบร้อย
นี่กำลังเริ่มต้นนี่เรียบร้อยเห็นไหมขึ้นออนไลน์แล้ว แล้วพอเรา ติดตั้งโปรแกรม Remote Desktop เสร็จแล้วใช่ไหม เปิดคอมผ่านมือถือเสร็จแล้วเราก็แค่เข้า Remote Desktop ในมือถือนี่กดเข้า Remote Desktop ในมือถือ กดเข้า
ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์เหมือนกันฮะ
ใช่เป็นเว็บไซต์
อ่าฮะแล้วก็กรอกรหัสพิน กดเข้าเลย
เลยกดให้โดนเดี๋ยวเฮ้ยนี่อ้วน
โอ้โห โอเคกดไม่โดน
เรียบร้อยนี่ได้หน้าจอคอมแล้วลองขยับเมาส์ลองใช้งานดูดิโชว์เขาหน่อย
เรียบร้อย
เห็นไหมอันนี้คือเรามือจิ้มแล้วมันก็มีโหมดหลายๆโหมดเป็นโหมดแบบ
อ่ะลองปิดหน้าต่างเบราว์เซอร์นี้
เนี่ยกดปิดหน้าต่างเบราว์เซอร์
คนจะได้รู้ว่าปิดได้จริงลองกดปิดโดยที่ไม่มีใครยุ่งเมาส์ยังอยู่ที่โต๊ะนะครับถอยออกมา
ลองเลือก
ลากเมาส์ครับอันนี้คือลากผ่านมือถือปิดปั๊บได้ซึ่ง shutdown เอาจริงๆเราใช้ตัว remote desktop สั่ง shutdown ได้แต่มันไม่สามารถเปิดเครื่องได้
ใช่ หรือบางทีเราอยู่ข้างนอกอ่ะบางทีแบบ ไม่อยากที่จะรีโมทเข้ามาเราสามารถกดเข้าแอปกดปิดจบใช้งานได้
ดังนั้นตามนี้สั่งผ่านมือถือด้วยงบ 200-300 บาทใครอยากทำตามเดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description แล้วก็ไปลองสั่งซื้อดูติดตั้งไม่ยากไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับวิธีการเปิดปิดเครื่อง
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลาสั่งปิดคอมผ่านมือถืออ่ะมันเป็นการ shutdown หรือเปล่าไม่ใช่ shutdown หรือเปล่าเพราะมันเป็นการกดปุ่ม power มันคือการ shutdown
แล้วเราเห็นสถานะเครื่องด้วยนะว่าเปิดหรือปิดอยู่
อ่ะขอมือถือมานะแป๊บนึง ปึ๊บ นี่ทำให้ดูอีกรอบอันนี้เราจะ shutdown เครื่องกันนะครับก็กดเข้ามาปั๊บแล้วก็เนี่ยมันจะเห็นว่าเครื่องเปิดอยู่ใช่ไหม แล้วก็กดหนึ่งที
นี่ในแอปขึ้นออฟไลน์ละ
เรียบร้อยจบ ใช่เราอยากเปิดแล้วก็กดอีกหนึ่งทีอ่ะเดี๋ยวถอยออกให้ดู รอคอม shutdown เสร็จก่อน อยากจะเปิดกดปุ๊บเรียบร้อย
ติดแล้ว
คือทำที่ไหนก็ได้บนโลกขอแค่คอมคุณเสียบปลั๊กทิ้งไว้แล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ต
จริงๆไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดิเพราะการ์ดตัวนี้มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องคอมเชื่อมต่อเน็ต
อ๋อ แล้วการ์ดอะสมมติใครที่ Wi-Fi อะไม่ถึงการ์ดอะมันมีหลายแบบนะแบบที่ต่อมีเสา Wi-Fi เสียบแยกก็มีสำหรับรับ Wi-Fi แรงขึ้นอะไรเงี้ยก็ราคาสูงขึ้นประมาณ 500
แต่โดยส่วนมากคอม
ก็ติดอยู่ก็ต้องอยู่ถึงเราเตอร์อยู่แล้ว
เราก็ต้อง Wi-Fi ถึงอยู่แล้ว ใช่ก็ตามนั้นรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมีอะไรมา DIY ให้ชมอีกรอดูกันของเล่นงบหลักร้อยมีหลายอย่างมากที่คนยังไม่รู้
มีเยอะมีเยอะ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ